สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมครับก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์
สวัสดีครับ ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ มาพร้อมกับมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ของเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนต่อพบกันเลยครับ รองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาขอต้อนรับพี่อีทครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่เราไปเที่ยวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชั้นในของพระนคร
ยังไม่ออกจากชั้นในอีกเหรอครับเนี่ย
ยังอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยอย่าลืมนะว่าเขาเอาสถานที่มาเนี่ยตั้ง
อ่ะฮะ
41 สถานที่ในฐานะที่เราครบ 241 ปี
โอ้แต่ก็เยอะจริงๆนะ
เยอะจริง
เออ
ไปเที่ยวกันแบบ
ยังอยู่พระนครชั้นในนะ
วัน
คือเอาอย่างนี้พระนครชั้นในเนี่ยเอาแค่วัดอย่างเดียวเนี่ยก็โอ้โหไม่รู้
อ่ะ ครับ
ใช่ใช่ใช่
จะไป และแต่ละวัดนั้นมีความหมายเอาวัดต่อไปเนี่ยวัดสะเกต
อ่ะ วัดสะเกต
วัดสะเกต
วัดนี้แต่เดิมชื่อวัดสะแก
อ้าวเหรออ๋อเห
หืม
แต่รัชกาลที่หนึ่งพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยนะคะ
รอ
ครับ
เคยมาทำพิธีกระยาสนานหมายความว่าสระผมเนี่ยนะคะคือ
ก็นั่นไง
สระพระเกศา
ว่าแล้วเชียวต้องเกี่ยวกับเกย์ก็เกี่ยวมาเกี่ยวอะไรกับสแกก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเกหรือเก
คือชื่อเดิมสแก
อ๋อมัน
ษา
อาสแกทีนี้พอเมื่อตอนที่พระองค์เสด็จไปทำสงครามที่กัมพูชาแล้วชนะ
คือสแก อ๋อ
อื
กลับมาก็มาทำพิธีกระยาสนานก็คือมาสระพระเกศาที่นั่น
ม ครับ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อว่าเป็นวัดสะเกตนะครับรอบๆวัดสะเกตนี่มีคูอยู่นะคะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็มีป้อมอยู่นะคะซึ่งป้อมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครติดตามข่าวสารเนี่ย
ใช่
มันมีเรื่องความพิพาทระหว่างรัฐบาลกับประชาชนที่ไปอาศัยอยู่ที่นั่น
อื
อันนี้เป็นปัญหาอันหนึ่งของสถานท่องเที่ยวที่เป็นอุทยานของบ้านเรานะครับ
ม
คือจริงๆแล้วเราต้องการรักษา ภูมิประเทศตรงนั้น ให้เป็นที่ที่เป็นท่องเที่ยว
ครับ
แต่มีคนชอบไปตั้งบ้านเรือนไปขายของ
อ่าใช่ใช่
ทำลายทัศนียภาพในอุทยานประวัติศาสตร์หลายที่หลายแห่งที่ไม่ต้องเอ่ยจังหวัดนะครับ
อืม ครับ
อืม
ที่ตรงนี้ก็อยู่กันมาเป็นเวลานานช้า
อืม
ทีนี้รัฐบาลต้องการให้มันเป็นทรัพยากรการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ก็จำเป็นต้องให้เขาออกโอ้โห
อื ม
กว่าจะออกไปได้
เป็นเรื่องเป็นราว
นะฮะ
เป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับ
นะ ใช่ครับ
ทีนี้วัดนี้เนี่ย มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับ เอาละรัชกาลที่1พระราชทานนาม ให้นะครับเสร็จแล้วรัชกาลที่3เนี่ย ทรงมี ราชปรารภในการอยากให้สร้าง สุวรรณบรรพต แปลว่า
สุวรรณบรรพต ที่อะไรอ่ะ
ภูเขาทอง
เออใช่บรมใช่บรม
นะ สุวรรณแปลว่า
สุวรรณ
ภูเขาทองใช่
ทองบรรพตภูเขา
บรรพต
บรรพต
สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมีการสร้างเจดีย์อยู่ข้างบนนั้นเพื่อที่จะบรรจุพระบรมสา
อ่า
รีริกธาตุแต่ปรากฏว่าในรัชกาลที่3สร้างไม่เสร็จ
ครับ
อืม
รัชกาลที่4สร้างต่อก็ยังไม่เสร็จ มาเสร็จในสมัยรัชกาลที่5นะครับ
เออ อืม
อืม
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องจดจำเกี่ยวกับเรื่องของวัดสะเกษก็คือเมื่อตอนที่ประเทศไทยมีโรคระบาด
อืม
เขาเอาศพไปทิ้งที่นั่น
อ่า
อ๋อ
ก็เลยมีคำพูดถึงแรงวัดสะเกษเปรตวัดสุทัศน์
อ๋อที่มาของแร้งวัดสะเกษเนี่ยนะ
ก็คือแรงไปกินศพ
อืม
ที่วัดสะเกษ
ครับ
เอ๊ะตอนนั้นเขาตายกันด้วยโรคอะไรฮะ
อหิวา
ฮาฮิวา
อหิวาตกโรค
เขาเรียกว่าโรคหา
โรคห่า
อ่า
นะครับ
เออ
ทีนี้ พูดถึง วัด ภูเขาทองหรือวัดสะเกษเนี่ยนะครับ สิ่งถึงที่มันเป็นของคู่กับเขาเลยคือการจัดงานวัด
อืม
ใช่ มันคลาสสิกมากที่นี่
การจัดงานวัดเขานะโหจะมีที่เราไปแล้วไปดูนะ
ครับ
เคยได้ยินเมียงูไหม
อืมอืม
เมียง
เมียงู
ู
ก็จะมีผู้หญิงเนี่ยอยู่กับงูแล้วก็เรียกว่าให้เข้ามาดูเมียงู
อ๋อ
คือบางทีคนมันกลัวงูใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่าอ่าฮะ
แต่นี่ผู้หญิงก็อยู่กับงูก็เรียกเมียงู
อ๋อเมียของงู
เมียงูแล้วก็มีโชว์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจ้าของงูอะนะ ใช่ป่ะเจ้าของงูไหม
ไม่ใช่ก็คือผู้หญิงนั่งแล้วก็มีงูรอบล้อมไง่
ใช
อ๋อ
ก็เลยเรียกเมียงู
มีโชว์อะไรอยากรู้อะโชว์ที่ว่าเนี่ย
โชว์แบบพวกบ้านผีสิงอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
งานวัดอะเราไปดูสิ
แล้วก็มีนั่นอีกสาวน้อยตกน้ำ
ใช
อ่าอันนี้เคย่เห็นแล้วเขาจะประดับประดาด้วยธงใช่ป่ะ
นะ คือเขาก็เอาผู้หญิงนั่งใช่ไหมแล้วก็เสร็จแล้วก็ขว้างถ้าขว้างโดนเนี่ย
ปึ้ง
มันก็จะตกลงไป
อ
ครับ
นะ
ืม
แล้วก็จะมีคนพิการ นะคะทำนู่นทำนี่มารีดผ้า
อ่าใช่
เอาเท้าคีบเตารีดและรีดผ้า แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
อ่า
มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
โอ้สนุกนะสมัยก่อนเนี่ย
ชอบดูมากสมัยนั้นน่ะ
รถยนต์ไต่ถัง
เสาชิงช้าไอ้ยไม่ใช่เสาชิงช้าอะไรนะชิงช้าสวรรค์ต้องมี
ชิงช้าสวรรค์
แต่ถ้าเกิดไหนๆไปเที่ยววัดสะเกษแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีเรื่องที่ควรจะต้องสัมผัสอย่างใกล้ที่มันอยู่ใกล้ตรงนั้นเนี่ยนะคะ
อุ้ย
อยู่สองเรื่อง
คือ
อะไรอ่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือ ถ้าเกิดไปตอนกลางวัน
อืม
อ่า
ไปกินข้าวมันไก่เจยีซึ่งเป็นข้าวมันไก่ไหหลำ
อ๋อ
อ๋
นะคะ
มาไปที่ของกินแล้วนะ
อ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาเขามีหนังสือเรื่อง อาหารเข้าทำเนียบเนี่ยข้าวมันไก่เจยีเขาติดอยู่ด้วยนะ
อ่าอะ
ข้าวมันไก่เจ๊ยี
ก็แสดงว่ารัฐมนตรีชอบสั่งไปกิน
อืมแสดงว่าอันเนี้ยคือเมนูแบบอิ่มท้องต้องมีอีกเมนูหนึ่งเมนูอิ่มใจ
อะไรล่ะ
ต้องกลางคืนใช่ไหม
กลางคืน
ใช่กลางคืน
อ๋อจะพูดถึงอะไร
ก็กลางคืนน่ะกลางคืนน่ะ
ที่นั่นมีอะไร
แถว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 นั้นมีอะไรไหม
ไม่มี
อ่ะแล้วเราก็จัดงานที่แบบมีไม้ดอกไม้ฟงไม้ไฟประดับประดาอะไรพวกเนี้ย
แต่ไม่มีพวกนั้น
อ๋อเหรอ
ผิดที่แล้ว
<laughs>
คนไม่
เลยก็ไปอีกหน่อย
มีประสบการณ์
ต้องเดินไปอีกหน่อยเหรอ
ไปอีกหน่อย
อันนั้นมันอยู่ที่ต้นมะขามมันอยู่ที่ต้นขนุนมันอยู่ติดกับสนามหลวงนวล
ลึกไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึงเออไปอีกหน่อยหนึ่ง
ต้องเดินไปอีกหน่อยเหรอ
แต่นี้พูดถึงวัดสะเกตเนี่ยมันอยู่ใกล้นะโอเคอันแรกนี่ก็คือ
อ่า
ตรงกันข้ามกับวัดสะเกตเลยเนี่ยก็คือ ข้าวมันไก่เจยีซึ่งเป็นข้าวมันไก่ไหหลำ
ไหหลำด้วย
อ่า
นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าจากตรงป้อมเนี่ยไปอีกสักหน่อยหนึ่งไปถึงประตูผี
ครับ
นะคะ
อ่า
ไปเจอผัดไทยไหม
ก็จะมีผัดไทย
มีผัดไทย
อ่า
ทิพย์สมัย
ใช
นะคะ
่
ก็คือร่ำลือกันมากเลยทีเดียวใกล้ๆนั้นก็จะมีประตูผีถ้าไม่ได้ประตูผี
อ่า
เออนั่นน่ะสิทำไม
ถ้าไม่ได้ประตูผี
ทำไมเรียกประตูผีคุ้นๆอยู่เดี๋ยวนะ
เรียกประตูผี
เป็นทางออกของศพที่จะออกนอกเขตชั้นใน
อ๋อต้องผ่าน
ก็เลยเรียกว่า
อ๋อไปตาม
เออปัจจุบันนี้
ประตูผี
เส้นนั้น
ช่องนั้นเนี่ยยังอยู่ไหมครับยังอยู่ไหมยังอยู่ด้วย
อยู่ยังอยู่
เออมีเจ๊ไฝ่ด้วยตรงนั้นน่ะเลยไปเป็นเจ๊ไฝ่
แล้วถ้าเกิดเราผ่านประตูผีมาเราก็จะมาเจอถนนสายสำคัญ
อ่า
นะคะ ซึ่งจะมีที่ที่คนก็ไปสักการะกันเยอะ
อืม
ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆแถบนั้น และในที่ศาลเจ้าพ่อเสือก็จะมีร้านนะคะเป็นร้าน ผัดราดหน้าเขาเรียกว่าสูตร40ปี
อืม อืม
นะคะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งเนี่ยเขาทอดเผือกหิมะขายคิวยาวเชียว
โอ้หากินยากนะ
หากินยาก
อร่อย
หากิน
เลยมาอืม
มากเผือกหิมะ
อืม
น้ำตาลนะ
นะคะ
ใช่ใช่
แล้วถ้าจริงๆแล้วเนี่ยบนถนนดินสอเนี่ยนะคะ
ครับ
บนถนนดินสอ
ตลอดแนวเนี่ยนะคะ มีร้านอาหารอร่อยเยอะมากนะคะแต่ที่วัยรุ่นนิยมกันนั้นก็คือนมมน
ใช่ ใช่นมมน
นมมน มนนมสด
เข้า
ตอน
ใช่ไหมอ่
คิวเข้าแถวนะ
นั้นพี่สมัครแกเป็นผู้ว่ากทมแกก็ไปร้านนมมนแกบอกเดี๋ยวแกจะตั้งร้านแข่ง
า
ชื่อว่า
ร้านนมแหลม
<laughs> ล้มเหลว เออ
<laughs> ไปเราไปหานมกินกันก่อน
เออแต่อยากรู้นะไม่รู้ว่ามนนมสดเนี่ยเขาร้านเก่าแก่อยู่ที่นั่นเป็นที่แรกๆหรือเปล่า
เขาเป็นที่แรกๆที่คนไปกินนมสดไป
เป็นที่แรก
อ๋อ
กินขนมปังปิ้งทาเนย
วัยรุ่นไป
อืม
แล้วเขามีกลยุทธ์ก็คือถ้ามีคนดังมีดาราเข้าไปเขาจะถ่ายรูปติดรูปพี่ก็มี
นั่งกัน เออนะฮะเอาละ
อ๋อโอเคเดี๋ยววันหลังไปเช็คอินขอ
ขอถ่าย
ฟรีสักแก้ว
ได้ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าฮะกับเมืองรองต้องไปเที่ยวสักครู่เดี๋ยวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับ เรายังอยู่ในงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปี เราเที่ยววัดสะเกตแล้วเราไปชิมอาหารคาวอาหารหวานกันแล้ว ยังมีที่ไหนที่จะพาไปอีกครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยพี่พูดถึงบริเวณใกล้เคียงใช่ไหมคะคือจากวัดสะเกษนะพี่ก็พาไปกินข้าวมันไก่และพาไปกินทิพย์สมัยแล้วนะคะแล้วก็พาไปที่ถนนดินสอซึ่งอยู่ตรงข้ามกับก็
อืม
ที่ว่าการกทมนะคะแล้วเราก็พูดถึงร้านมนนมสดซึ่งเราเรียกกันว่านมมนเนี่ยนะคะ
ครับ มันนมสด อืม
เอาเป็นว่าวัยรุ่นเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะบ้านอยู่บางโพบางซ่อนบางนาบางพลีคุณนั่งแท็กซี่ไปกิน
อืมๆๆ
ใช
ขับรถไป่กิน
ใช่ <chuckles>
เป็นบ้ากันยังไงก็ไม่รู้พี่ก็ไม่เข้าใจ
มานั่งกันยามค่ำคืนนะ
พี่ไปหนเดียวจริงนะ
อืม
แล้วก็โดนถ่ายรูปแล้ว
แล้วก็มีรูปติดแล้วแล้วก็พอแล้ว
ก็โอเคแล้ว พอแล้ว
ไม่ได้ไปเพื่อให้รูปติดอยากจะดูว่ามันคืออะไรทำไมคนถึงเยอะขนาดนั้น
อ๋อ
พี่มีลูกน้องพี่ซึ่งเป็นคนบึงกาฬ
แล้วไปเห็นอะไรครับ
นะคะ บ้านอยู่แถวนวมินทร์น่ะ
อืม
นั่งแท็กซี่เพื่อไปกินนมมน
คนละทิศเลยนะ
โอ้โหนั่นน่ะสิเดี๋ยวนี้เขามีสาขาอื่นแล้วนะ
ไม่รู้
มีสาขาบ้าง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ขนมปังทาเนยโรยน้ำตาลปิ้งเนี่ยมันก็ที่ไหนมันก็
เออ
ใช
มีเนาะแต่มัน
่
ใช่
คล้ายๆกับว่าถ้าไม่ได้กินร้าน มนนมสดเนี่ยมันไม่เท่มันไม่เก๋มันไม่ไก๋อะไรยังไงก็ไม่รู้
มนต์นมสด <laughs>
อืม
แต่อย่างไรก็ตามแนะนำเลยนะคะ
ครับ
ตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ใช่
ยาวไปจนถึงหน้าวัดสุทัศน์
อืม
ถนนนั้นเรียกว่าถนนดินสอเนี่ยนะคะ
เดินยาวๆนะ
บอกได้เลย
ช่ำ
หนึ่งร้านครัวอัปสรอยู่ที่นั่น
ๆใช่ฮะ
โอ้โห แกงไหลบัวใส่กุ้ง
อืม
ผัดลูกชิ้นปลากายเขียวหวานแห้ง
ฮะ
อืม
ใช่
ไข่คอนโด
อืม
นะคะ เลิศรสแล้วก็อะไรล่ะ ผัดหอยแมงภู่
อ
ครับ
อืร่อยมากแล้วก็มีร้านเล็กๆมีผัดผักกระเฉดใส่กุ้งขึ้น
ม
ใช่
ชื่อลือชา
อืม
มีกระเฉดมีกระเฉด
มาก นะคะเอาเป็นว่าทั้งถนนนั่นน่ะ มีของอร่อยเยอะ
อืม
อืม
นะคะถนนดินสอ
มองแต่ของกินเนอะพี่ก๊อปปี้เนี่ยไม่ธรรมะธรรโมซะเลยผ่านไปอีกนิดนึงก็เจอแล้วถนนบำรุงเมืองอ่ะ
เจออะไร มีอะไร
ธรรมะธรรโมหน่อยสิ
มีอะไรเหรอ
อ้าวก็ต้องมีอะไรที่เขาไปซื้อที่เนี่ยที่มีองค์พระ
อ๋อ
สังเส้นเลยนะตอนนั้นถ้าบอกว่า
อ๋อตรงนั้นใช่ไหม
อันนั้นเป็นร้านสังฆภัณฑ์
สังฆทานสังฆพันธ์
ใช่
<laughs> สังฆทาน
สังฆภัณฑ์
สังฆพันธ์
สังฆภัณฑ์ที่ขายพระพุทธรูปต่างๆอย่างนี้ใช่ไหม
ของถวายเรียกสังฆทาน
ใช่ ใช่ไหมใช่ไหม
อืมใช่ใช่
แต่ของที่ใช้ในการประกอบพิธีการต่างๆเขาเรียกว่าสังฆ
ที่เดียวกันเลยตรงนั้น
แล้ว
ภัณฑ์
อยู่ตรงนั้นเลย
ชอบไปดูมากเลยซื้อน้ำอบก็ไปซื้อแถวนั้น
ใช่มีครบ
ใช่ไหม
ทุกอย่างเลยอยู่กันมานานด้วยตรงนั้นอืม
เออ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ ตรง ที่ เฉลิมไทยเก่าที่ตอนนี้เป็น สวนเจษฎาบดินทร์เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะมีวัดอยู่ใกล้ๆนั้นนะคะ วัดนั้นเนี่ย เป็นที่ไปซื้อ กุมารทอง
ครับ
นะคะ
อ๋อ
นางกวัก
เออ
นะคะ พระพิฆเนศหรือหลายๆอย่าง
เอ๊ะจำชื่อวัดไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อเสืออ
วัดลาดนัดดา
ใช่พระราชนั่นนะแล้วก็เสร็จแล้วเขาจะมีการขายซึ่งนี้แล้วเป็นความเชื่อนะ
าใช่ไหม ครับ
จะซื้อแบบธรรมดาหรือซื้อแบบเบิกเนตร
อืม
คือถ้าธรรมดาก็แปลว่าไม่มีการเบิกเนตรเพราะฉะนั้นถ้าเราจะขอให้เขาดูแลคุ้มครองเราเขาไม่ได้เบิกเนตรเนี่ย
อ๋อ
เขาก็คุ้มครองเราไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเบิกเนตร
อ๋อต้องมีเบิกเนตรก่อนอันเดียวกับปลูกเสกไหมครับ
มันก็คล้ายเบิก
ก็นิดนึง
มันน่าจะคล้ายนะแต่ว่าเขาใช้คำว่าเบิก
ใช่ไหม อ๋
เบิกเนตรเบิกเนตร
เนตร
อ
ก็คือเราซื้อแล้วก็จะมี สามารถที่จะเดินไปให้ทางพระสงฆ์ตรง ในกุฏิตรงนั้นช่วยทำได้
แต่เชื่อไหม
อืม
พี่แปลกใจมากเขาขายสินค้าเดียวกันนะแต่มีประมาณ 20-30 แผง
ใช่ใช่แล้ว
มันไม่ได้มีความ
เขาอยู่ได้นะ
ก็เป็น
ต่างอะไรไม่รู้
แล้วก็เป็นขายส่ง
แต่เขาอยู่ได้นะ
เป็นขายส่งด้วย
ไอ้เราก็ผ่านไปก็ใครยิ้มให้ก็แวะร้านนั้นใครไม่ยิ้มก็ไม่
เป็นขายส่งด้วยจริงๆเป็นขายส่งแล้ว
เพราะ
<laughs> เลือกไม่
ก็
สินค้าก็เหมือนกันจริงๆนะคะอ่ะก็หมดเรื่องของวัดแล้วก็แถบรอบๆวัดนั้นไป
ถูก ครับ อืมอืม
นะคะ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่าตอนนี้ความเจริญเข้าไปถึงนะครับ
อืม
ในแง่ของเกาะรัตนโกสินทร์หรือว่าชั้นในของพระนครนะครับ ก็มีถนนอยู่เส้นหนึ่ง
ฮะ
เป็นถนนที่ถ้าเกิดว่าเรามาจากบางลำพูแล้วเราเลี้ยวขวาออกมาเพื่อที่จะมาอยู่ตรงสะพานผ่านฟ้า
อืม
ถนนสายนั้นเนี่ยนะครับมีอาหารอร่อยก็คือร้านผ่านฟ้า แต่ปรากฏว่าดูเหมือน
อืม
จะอยู่บนเส้นทางรถไฟ ร้านจะต้องปิดแล้วครับ
อืม
ร้านนั้นเนี่ยบะหมี่ก้ามปูอร่อยมากแล้วก็ไก่ต้มนะครับเป็นไก่ต้มธรรมดาเนี่ยแต่เขาทำได้อร่อยมากแล้วร้านเขาก็จะไปรับเอาส้มโอมาจากนครปฐมมาขาย
โอ้โฮ
และเจ้าของเขาเลือกเก่งทำให้ส้มโอของเขาเนี่ยเป็นส้มโอที่อร่อยมาก
อร่อยไม่ฝาดไม่ขม
แต่ร้านเขาคงจะปิด เร็วๆนี้แล้วล่ะ
โอ้น่าเสียดายมาก
ร้านผ่าน
ใช่
เลย
ฟ้าเหรอ
คือ
อืม
เอ้ยไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
มันน่าเสียดายนะครับเพราะว่าร้านบางร้านในประเทศไทยเนี่ย มันมีร้านที่เหมือนคล้ายๆกับเขาไม่ยอมปรับปรุง
อืม
นะคะ มันทำให้เขาเองเนี่ย แย่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางร้านนะถ้าเกิดน้องๆไปกันนะเข้าไปกินนะ คนที่ไปกิน3คนอายุรวมกัน200อ่ะ
โอ้โฮ
อืม
ส่วนใหญ่ก็แบบอาซิ่มอา
อยู่กันมานานนะกินกันมานานอย่างเงี้ย
ใช่
อา
เนาะ
ร้านหนึ่งที่ปิด
กงอาม่า
ครับ
ไปแล้วที่พี่ชอบมากก็คือร้านไทยเจริญซึ่งมีผัดเผ็ดปลาดุกที่อร่อยมากปิดไปที่เรียบร้อย
อ๋อ
อืม
นะคะ เมื่อก่อนมีร้านอเล็กราชวงศ์เนี่ยโอ้โหดังมากเมื่อก่อนนี่นะเขา อยากขยายสาขาไปที่สุขุมวิทสมัยนั้นสุขุมวิทจอดรถได้นะคะ
อือฮึ
เขาจะจอดรถกันแล้วเขาก็จะมีถาดที่มีตะขอมาเกี่ยว แล้วก็คือในร้านไม่มีที่นั่งอ่ะ
ครับ
ต้องมากินข้างนอกอ่ะต้องกินที่รถอ่ะเขาเอาถาดมาเกี่ยวที่ตรงประตู
กระจก
อ
รถเราเนี่ย
ประตูรถ
าๆๆแล้วก็ให้เรากินเปิดกระจกกินเลยนะนั่งในรถ
แล้วก็นั่งกินกันตรงนั้น เดี๋ยวเราให้เขาหาดูนะรูปตรงนี้
เออ
ร้านอเล็กราชวงศ์ซึ่งตอนนี้เหลือเป็นร้านเล็กๆอยู่ในซอย ทางด้านของ วิภาวดี
อื
นะคะรู้สึกจะวิภาวดี16
ม เพราะย่านนั้นถ้าว่าไปแล้วเรื่องของที่จอดรถเนี่ยมันหายากนะ
หายาก
คือตอนนี้สุขุมวิทจอดไม่ได้แล้วแต่สมัยก่อนจอดได้รายเรียงกันไปหมดเลยนะคะ
อืม แล้วก็ต้องมีนี่ไงจอดได้จอดได้ไม่ได้เออได้
<laughs> เฮ้ยอะไรมีแบบนี้เหรอ
แล้วก็ ร้านหนึ่งที่น่าชมเชยที่อยู่ได้อย่างดี อันนี้ต้องบอกได้เลยว่าทายาทรุ่น2รุ่น3ต้องเก่งมาก
อืม
เป็นร้านโบราณที่อายุเท่าๆกับร้านที่พี่พูดเนี่ยนะคะ
ครับ
อืม
ก็คือร้านสีฟ้า
โอ้ดังมากชื่อผมเคยได้ยินชื่อนี้ดังมากเก่าแก่
สีฟ้าเป็นร้านเก่าแก่พอๆกับเล็กราชวงศ์ นะคะ
อืม
พอๆกับไทยเจริญที่พี่พูดพอๆกับผ่านฟ้าที่พี่พูดแต่ปรากฏว่าเขาอยู่ได้แสดงว่า เขาจะต้องมีความสามารถในการปรับปรุงทำให้ร้านของเขานั้นทันสมัย
อืม อือฮึ
ส่วนอีกร้านหนึ่ง ก็เหมือนกันเป็นร้านที่เริ่มต้นด้วย ทางด้านของผู้หญิงฟิลิปปินส์ที่แต่งงานกับคนไทยแล้วก็ชอบทำขนมปังแล้วก็มาทำขนมปังขายจนกระทั่งกลายเป็นร้านที่มีอาหารมีอะไรต่างๆเยอะแยะรู้จักไหมร้านอะไร
อืม เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นร้านที่คนโบราณจะชอบกินขนมเค้กร้านนี้ไม่กินร้านอื่น
ผมนึกไม่ออกอ่ะไม่เคย ขนมเค้กเหรอ
ร้าน Little Home ค่ะ
อ๋อ Little Home
อื ม
ผมก็กินนะ Little Home
โอ้
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่เคยไม่รู้จักเลย
กิน Little Home
เขาเป็นเบเกอรี่เจ้าแรกของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า
เบเกอรี่
อ๋อ
คนทำเนี่ยเป็นคนฟิลิปปินส์ที่แต่งงานกับคนไทยแล้วก็เสร็จแล้ว
อ๋อคือ
ร้านเขาเนี่ยปรับปรุงมาเรื่อยๆแล้วก็มีความทันสมัยแล้วก็อยู่ได้มาโดยตลอดค่ะ
อันนี้นี่เอง ใช่เปลี่ยนเป็นดูทันสมัยขึ้น
ผมนึกว่า
ใช่
ใช่
เบเกอรี่เจ้าแรกอยู่ที่กุฎีจีน
ผมกิน Little Home
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นไม่ถึงเบเกอรี่นั่นแค่ขนมฝรั่งโอเค
เอาล่ะเดี๋ยวพักสักครู่หนึงก่อนนะฮะเราไปถึงเบเกอรี่กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection.
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้เราได้ท่องเที่ยวตั้งแต่วัดวาอารามถนนหนทาง เราได้กินของคาวเราได้ชิมของหวาน และเราได้รู้ถึงเกร็ดประวัติศาสตร์นะครับ กว่าจะมาเป็นฝั่งพระนคร วันนี้เรียกว่าทบทวนกันสักหน่อยดีไหมครับ
คือพูดจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดถึงวัดสะเกตแต่บังเอิญรอบๆวัดสะเกตนั้นเนี่ยมันชวนให้คิดถึงอาหาร
ใช่มันเดินได้
อืม
คือมันเป็นอยู่ในชั้นในจริงๆนะ
จริง มันเดินได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยในการท่องเที่ยวเนี่ยแทบทุกประเทศแทบทุกเมือง
อืม
จะมีคำว่า Old Town คือเมืองเก่าเมืองโบราณ
เมืองเก่า
ของไทยเราเนี่ยบริเวณพระนครชั้นในเนี่ยเป็น Old Town ได้แต่น่าเสียดายมาก
โซดาอะไรฮะ
เราออกกฎหมายเทศบัญญัติไม่ทัน นะครับ ทำให้พื้นที่อย่างบางลำพูเนี่ยแทนที่จะเป็นอาคารแบบเก่าแบบโบราณ
อ๋อ
กลายเป็นอาคารแบบใหม่ที่เป็นประตูเหล็กประตูกระจก
แบบใหม่ อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นประตูไม้ประตูเฟียม หนึ่งที่แล้วนะ
อืมครับ
ที่ที่สองที่ควรจะต้องเก็บรักษาเอาไว้อีกที่หนึ่งคือนางเลิ้ง
อืม
ถ้าเราไปดูแถวบริเวณนางเลิ้งเนี่ยนะมี่ตลาดมีโรง
อ่ะนางเลิ้งตรงนั้นนะใช
โรง
หนัง
ใช
หนัง่
แล้วก็ร้านที่เป็นห้องแถวนั้นเนี่ยหลายร้านนั้นถ้าเราแหงนขึ้นไปดูที่หน้าต่างยังเป็นหน้าต่างเฟียม
อืม
ใช่ยังเป็นบานเฟียมอยู่
นะครับ แล้วประตูเฟียมก็ยังมีบ้างแต่ที่เปลี่ยนเป็นกระจกและเป็นประตูเหล็กไปเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทำให้เรารักษาเมืองเก่าให้เป็นทรัพยากรการท่องเที่ยวของประเทศได้ไม่สมบูรณ์ครับ
อืม อืมที่เหลืออย่างเดียวก็มีเนี่ยอะไรนะกล้วยแขก
<laughs>
กล้วยแขกตามสี่แยก
ตำรวจจับนะคะ
เอาถูกนะ
นั่นน่ะสิ
20 บาทนะบางทีเหนียวเหนียวนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะหมดเวลาลงนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับนะฮะกับเมืองรองต้องไปเที่ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราต้องกลับมาติดตามกันกับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ครับ
ต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับอาจารย์เสรีวงศ์มนทาพร้อมทีมงานเราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ